จะทุกข์กายสุขกายวันไหนอย่างไร จะเห็นอะไรที่น่าพอใจไม่พอใจ ไม่มีใครเลือกได้สักคนเดียว เราคิดถึงเงินว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากในความคิดของเรานะคะ แต่ถ้าเข้าใจว่าอะไรเป็นเหตุที่จะให้ได้มา ชาตินี้อาจจะเกิดเป็นคนสวย มีเงิน ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ แสนสุขแสนสบายนะคะ แล้วชาติหน้าไปไหน เมื่อมีสภาพธรรมะที่เกิดขึ้นเป็นปัจจัย เป็นสิ่งที่มีชีวิตต้องเกิดจากกรรม คือการกระทำที่ได้กระทำไว้แล้วเนี่ยนะคะ มีทั้งกุศลกรรมกรรมดี ซึ่งก็ต้องให้ผลดี คือเกิดดี แล้วก็เห็นดี ได้ยินดี ได้กลิ่นดี ลิ้มรสดี รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสดี เพราะเกิดมาทุกชาติก็เห็น ก็ได้ยิน แล้วก็ได้กลิ่น ลิ้มรส รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสเลือกไม่ได้ จะทุกข์กายสุขกายวันไหนอย่างไร จะเห็นอะไรที่น่าพอใจไม่พอใจ ไม่มีใครเลือกได้สักคนเดียวนะคะ อันนี้ต้องเข้าใจก่อน เพราะฉะนั้นการเกิดเนี่ยค่ะ ก็เกิดหลากหลายมาก เกิดเป็นคน มีทั้ง มั่งมีนะคะ เพียบพร้อมด้วยสิ่งที่น่าพอใจ ทั้งบ้านที่อยู่อาศัยเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ทรัพย์สินเงินทองนะคะ มาจากไหน ทุกคนก็อยากเป็นอย่างนี้ แต่บางคนก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้ ที่ทุกข์ลำบากสาหัสก็มีนะคะ บ้านก็ไม่มี อาหารก็ไม่มี ที่อยู่ที่อาศัยอะไรก็ไม่มี วันก่อนก็ดูรายการโทรทัศน์นะคะ ที่เขาไปสัมภาษณ์เด็กจรจัด เด็กคนนี้ค่ะ ทั้งๆที่เป็นเด็กจรจัดก็ยังมีเสื้อผ้าใส่ แสดงเห็นว่าอย่างไรนะคะ อย่างน้อยเกิดมาเนี่ย มีเสื้อผ้าละ ทุกคนก็เห็นนุ่งห่มกันตามปกติ แต่สิ่งที่จะได้พบทางตาหูจมูกลิ้นกายก็น้อยกว่ากัน มากกว่ากัน แล้วแต่ขณะนั้นอะไรจะเกิดขึ้น นี่ก็คือคนซึ่งหลากหลาย หลากหลายเป็นจนกระทั่งถึงชีวิตของสัตว์เดรัจฉาน เกิดเป็นปลาในน้ำก็มีนะคะ เป็นลิง เป็นงู เป็นนก เป็นกบได้หมด ใครทำ รูปร่างหลากหลายมาก แม้ว่าจะเกิดเหมือนกันก็ต่างกัน คนก็เป็นคนด้วยกันนะคะ แต่หน้าตาต่างกัน ผิวพรรณต่างกัน ตาก็มีตั้งหลายสี สีดำก็มี สีเทาก็มี สีฟ้าก็มีนะคะ ใครทำ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคำตอบที่ถูกต้องก็คือว่าไม่มีใครทำได้ แต่ว่ามีการกระทำคือกรรม ความจงใจความตั้งใจที่เกิดแล้วทำแล้วเป็นกุศลบ้างเป็นอกุศลบ้าง แม้ดับไปแล้วนะคะก็ทำให้เกิดรูปแล้วแต่ว่าจะเกิดเป็นมนุษย์เป็นสัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นเปรตเกิดในนรกหรือว่าเกิดเป็นเทพหลากหลายมากแต่เราก็คิดแต่เฉพาะมนุษย์กับสัตว์ เช่นสัตว์ไม่มีเงินก็อยู่ได้ ใช่ไหมคะแล้วลองคิดถึงมนุษย์เกิดแล้วเนี่ยตายได้ไหม ถ้าไม่อยากตาย แล้วก็ต้องอยู่ ไม่มีทางที่จะตายได้เลยนะคะแต่ทั้งๆที่อยากอยู่ไม่อยากตายเลยก็ตาย เมื่อถึงเวลาที่ต้องตายเพราะฉะนั้นทุกอย่างแม้เกิดแม้ตายก็ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครเลยไม่ต้องกล่าวถึงเห็นได้ยินเป็นต้นเพราะฉะนั้นคนเกิดมาแล้วนะคะต้องต่างกับสัตว์ เพราะเหตุว่าสัตว์ อยู่ได้ ไม่มีเงินนะคะไม่มีบ้านไม่ต้องใส่เสื้อผ้า ไม่ต้องทำอาหารแต่สัตว์ก็มีชีวิต ตามแบบที่จะต้องอยู่อย่างนั้นจนกว่าสิ้นสุดกรรมที่ทำให้เป็นสัตว์แต่ละ ประเภทฉันใดนะคะมนุษย์เกิดมาแล้วไม่ว่าจะยากไร้สักเท่าไหร่ก็ต้องอยู่ ถ้ากรรมยังไม่สิ้นสุดนะคะยังจากโลกนี้ไปไม่ได้แต่ว่าจะอยู่อย่างไหน เราคิดถึงเงินว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากในความคิดของเรานะคะแต่ถ้าเข้าใจว่าอะไรเป็นเหตุที่จะให้ได้มา รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่ดีๆเพราะมีเงินที่จะได้มา แต่ถึงไม่มีเงินนะคะก็ต้องอยู่ไป แต่จะอยู่อย่างยากไร้เพียงไรก็แล้วแต่ ข้อความในพระไตรปิฎกนะคะกล่าวถึงขอทาน โรคเรื้อน ไม่ใช่เป็นแต่เพียงขอทานนะคะลองคิดว่าขอทานเนี่ยมีเงินไหม แต่ตายได้ไหม ต้องอยู่ ตามบุญตามกรรมไม่มีทางที่จะตายไปเลยนะคะแต่เด็กเกิดมาอาจจะเป็นลูกเศรษฐีเพียงแค่3วันตายได้ไหม เมื่อกรรมสิ้นสุดที่จะไม่ให้เป็นคนนั้นอีกต่อไป เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะไม่ได้อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครเลยเกิดแล้วจะยากดีมีจนก็ต้องอยู่ ตามบุญตามกรรมนะคะถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ไม่ต้องคำนึงถึงยากดีมีจนแต่ก็ต้องอยู่ไปจนกว่าจะสิ้นกรรมที่ทำให้เป็นสัตว์เดรัจฉานเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงคนในโลกนี้นะคะ เกิดมาแล้วเป็นคนยากไร้มาก ทุกคนก็อยากจะมีสิ่งที่น่าพอใจทางตาหูจมูกลิ้นกายใจและลองคิดว่าจะได้มาอย่างไร บางคนนะคะ มีการอาชีพ ซึ่งก็ไม่ได้ทำให้มั่งมี แต่ถูกรางวัลสลากกินแบ่ง40ล้าน อาจจะถึง70ล้าน80ล้านมาจากไหน แต่ถ้ายังไม่ถึงเวลานั้นนะคะก็ไม่มีทางที่จะได้สิ่งต่างๆที่ตนเองปรารถนาเป็นสิ่งที่น่าพอใจเพราะฉะนั้นถ้าจะรู้ความจริงก็คือว่าต้องมีเหตุปัจจัยที่เมื่อสิ่งที่มีชีวิตเกิดมาเป็นสัตว์บุคคลต่างๆกันแล้วนะคะต้องเป็นไปตามบุญกรรมอันนี้แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเท่าที่ดูก็เห็นว่าแม้แต่เป็นคนจนมากในพระไตรปิฎกขอทาน จะกินข้าวก็ต้องไปหาเศษอาหารนะคะอาจจะอยู่ในน้ำก็ไป เลือกมากว่าจะได้แต่ละมื้อจนไหมลำบากไหมแต่ก็ต้องอยู่ เพราะฉะนั้นก็แสดงเห็นว่าถ้าคิดถึงเหตุที่ทำให้เกิดต่างกันแล้วก็รู้ว่าแม้เป็นมนุษย์ทุกคนก็อยากจะมั่งมีสีสุขมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการนะคะแต่จะมีหรือไม่มีเนี่ยใครบันดาลได้ ถึงได้มาเป็น10ล้านบางคนนะคะหมดเลย เพราะเหตุว่าเพื่อนฝูงบ้างอะไรบ้างหลายๆอย่างก็ไม่เหลือเลยเพราะฉะนั้นก็กลับเป็นเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้ทราบเหตุที่จะทำให้เป็นอย่างนั้น ถ้าเกิดในสวรรค์นะคะไม่ต้องคิดถึงเรื่องคนจนคนรวยเลยค่ะขอทานก็ไม่มีบนสวรรค์นะคะมีสมบัติทิพย์ของตนตามกำลังที่ได้ทำแล้วมีรัศมีรุ่งเรืองมีเพชรนิลจินดาต่างๆได้มาอย่างไงพร้อมเกิด นี่ก็แสดงเห็นถึงกรรมนะคะที่จะทำให้เกิดต่างกันทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตต่างกันด้วยเหตุที่ต่างกันเพราะฉะนั้นถ้ามีความเข้าใจที่ถูกต้องที่สะสมมานะคะเราจะไม่รู้ถึงอดีตกรรมที่ได้ทำมาแล้วชาตินี้อาจจะเกิดเป็นคนสวยมีเงินไม่มีโรคภัยไข้เจ็บแสนสุขแสนสบายนะคะแล้วชาติหน้าไปไหน ไม่มีใครสามารถที่จะรู้ได้นะคะเพราะเหตุว่าใครจะรู้ถึงกรรมที่ได้ทำแล้ว แต่ชาตินี้ค่ะเราสามารถที่จะรู้เรื่องกรรมที่ตนเองได้กระทำแต่ว่าเลือกไม่ได้เลยนะคะว่ากรรมไหนจะให้ผลถ้าเป็นกรรมที่กำลังฟังธรรมะขณะนี้แล้วเข้าใจเกิดดีแน่ นะคะแล้วก็มีสติปัญญาด้วยเพราะว่ามีความเข้าใจสะสมมาแล้วเพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยให้ทราบว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่หมายความว่า จะต้องเหมือนกันสัตว์เดรัจฉานอยู่อย่างสัตว์เดรัจฉาน มนุษย์ก็อยู่อย่างมนุษย์ เทวดาเทพก็อยู่อย่างเทพสัตว์ในนรกก็อยู่สัตว์ในนรกแต่มนุษย์เนี่ยค่ะขวนขวายแสวงหาสิ่งที่ต้องการแต่ว่าจะได้หรือไม่ได้นะคะก็แล้วแต่เหตุที่ได้กระทำไว้เพราะฉะนั้นบางคนจะเห็นได้นะคะร้านอาหารสองร้านเนี่ยอยู่ติดกันเลย ร้านหนึ่งมีคนเข้าอีกร้านหนึ่งไม่มีเลย และบางคนนะคะเขาก็เห็นตรงเนี้ยเป็นทำเลที่ดีก็ทำบ้าง แต่ก็ไม่เหมือนคนที่ทำอยู่แล้ว นี่ก็แสดงเห็นว่าถ้าเข้าใจถึงแม้หนึ่งขณะจิตที่เกิดขึ้นนะคะ ต้องมีเหตุที่ละเอียดมาก ขณะนี้ตาดี แต่คนเคยได้ข่าวคนตาบอดไหมคะ อยู่ดีๆก็เกิดตาบอด หรือว่าต้องรักษาด้วยราคาที่แพงมาก ต้องฉีดยาถึงเข็มละ 70,000 บาท เพื่อที่จะรักษาตา แต่ก็ต้องเจ็บมากทรมานมากนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าวันไหนจะมองเห็นหรือจะมองไม่เห็น ถึงเป็นเศรษฐีมั่งมีก็ตามแต่ แต่ก็ไม่พ้นกรรมที่ได้กระทำแล้ว เพราะฉะนั้นเหตุสำคัญกว่านะคะ เพราะเหตุว่าแม้แต่กรรมที่ได้กระทำแล้วเนี่ยค่ะ มีจริงนะคะ แต่ต้องพร้อมด้วยฐานะสิ่งที่สามารถที่จะเป็นเหตุให้กรรมนั้นให้ผลได้ เช่นต้องเกิด นะคะ เป็นคนไม่พิการ ต่างกันแล้วใช่ไหมคะ คนพิการจะศึกษาให้เท่ากับคนที่ไม่พิการ มีการงานอาชีพก็เป็นไปไม่ได้ แต่ว่านอกจากเกิดมาต้องเป็นผู้ที่สมบูรณ์พร้อมนะคะ มีอวัยวะและการที่มีรูปร่างสวย กับการที่มีรูปร่างไม่สวยเนี่ยก็ให้ผลต่างกัน ไม่อย่างนั้นไม่มีนางงามจักรวาล ซึ่งเดิมทีนะคะก็ไม่ได้มีทรัพย์สินอะไร แต่เพราะเหตุว่ารูปร่างอุปธิการเกิดขึ้นมาเนี่ยค่ะทำให้พิเศษกว่า ก็เป็นที่นำมาซึ่งกรรมในอดีตที่สามารถจะให้ผล ก็ต้องประกอบด้วย เครื่องประกอบที่ท่านใช้คำว่าฐานะที่กรรมที่ได้กระทำแล้วสามารถจะให้ผลได้ ก็ต้องประกอบด้วยกาลสมัยนะคะ หรือว่าการเกิดขึ้นมาพิการหรือว่าสวยงามรูปร่างต่างๆ ยังต้องประกอบด้วยความรู้ความสามารถนะคะ และยังต้องประกอบด้วยความเพียรที่สมควร ไม่ใช่เกิดมาแล้วไม่ทำอะไรเลย ตั้งหลายคนในครั้งอดีตครั้งสมัยพุทธกาล ลูกเศรษฐีนะคะ ภายหลังก็เป็นขอทาน ภายหลังก็ถูกประหารชีวิต นี่ก็แล้วแต่กรรมจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นแสดงเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นสัตว์โลกภพไหนภูมิไหน แล้วแต่กำเนิด ซึ่งเป็นไปตามกรรม ก็อยู่กันตามฐานะ จะตัดเสื้อสวยๆไปให้งูใส่ไหมคะ งูก็ไม่ได้ต้องการเลยสักนิดเดียว ใช่ไหมคะ นี่ก็แสดงเห็นว่าเกิดมาอย่างไร ก็เป็นไปตามฐานะ แต่ถ้าเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยค่ะ สามารถที่จะได้ฟังธรรมะ ได้เข้าใจธรรมะ ได้ประกอบการอาชีพ ได้ทำอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นฐานะที่จะทำให้กรรมในอดีตที่ได้กระทำแล้วเนี่ย สามารถให้ผลได้